ผมนะครับเป็นคนชอบอยู่กับบ้านชอบดูสวนเล่นกับหมากับแมวเรื่อยไปแต่โรคภัยไข้เจ็บนะครับมันมากับอายุจริงๆครับ จะก้มจะยืนจะนั่งเนี่ยโอ้โหปวดไปหมดเลยครับทรมานมากเลยครับ
ที่บ้านมีหลานค่ะ เวลาเล่นกับหลานเนี่ยมีปัญหาตามมาเลยนะคะ ก็เวลาอุ้มหลานเนี่ยจะเจ็บที่สันหลังแล้วก็รู้สึกว่าเส้นตึงแล้วก็เสียวลงขาเลยค่ะ ก็รู้สึกใจไม่ดีเลยนะคะ กลัวเหมือนกันค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะตอนนั้น
ปกติผมเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่พอออกมากขึ้นเนี่ยนะปัญหาที่ตามมาก็คือ ปวดตัวปวดขามาก เส้นนี้ตึงจนรู้สึกกลัว บางครั้งเนี่ยนะ ปวดจนเดินแทบไม่ไหวทำงานไม่ได้เลย
ของตัวเองก็คือเป็นแม่บ้านนะคะต้องก้มก้มเงยเงยต้องขึ้นบันไดน้ำหนักตัวก็เยอะลุกขึ้นทีปวดหัวเข่าดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็เลยคุยกับลูกว่าเอ๊ะแม่เป็นอะไรไม่รู้ทำไมหัวเข่าแม่มันดัง
ผมเป็นคนที่ทำงานเยอะ ใช้ร่างกายมาตลอด แต่ร่างกายนี่สิครับ มันประท้วงผมบ่อยๆ และหนักที่สุดเลยนะครับ ที่หัวเข่าครับ มันเสียวแป๊บแป๊บมาตลอดเลยครับ ผมกังวลครับ กังวลว่าจะต้องไปรักษาผ่าตัดเหมือนคนอื่นๆ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตอบปัญหาของลูกค้านะครับที่มีอาการปวดข้อเข่า มีเสียงดังก๊อบแก๊บหรือว่ามีอาการเจ็บเสียดนะครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับแล้วเรามาดูสาเหตุกันครับวันนี้ครับเราเริ่มจากตัวนี้เลยนะฮะเป็นตัวทดลองนะครับที่แสดงถึงกระดูกนะฮะแล้วก็ข้อเข่าของเราอันนี้คือจะเป็นกระดูกของเรานะครับส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงนะครับเป็นวุ้นในข้อเข่านะครับเวลาที่เราใช้ชีวิตไปนานๆเนี่ยสาเหตุหลักๆมันเกิดจากสองสาเหตุนะครับนั่นคือหนึ่งอายุที่มากขึ้นร่างกายเริ่มเสื่อมลงมันเหมือนกับว่าวันนี้ครับเราเป็นรถยนต์นะครับเรานึกภาพรถยนต์นะครับว่าถ้าเราใช้รถยนต์เนี่ยมาเป็นระยะเวลานานสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วไม่เคยเติมน้ำมันเครื่องเลยไม่เคยเข้าศูนย์ไม่เคยบำรุงรักษาเลยคิดว่ามันจะดีเหมือนเดิมไหมครับมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับร่างกายเราก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ถ้าเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีการทานอาหารที่ดีไม่มีการออกกำลังกายนะครับและไม่มีอาหารเสริมที่ช่วยได้อย่างตรงจุดเราก็มีปัญหาเหล่านี้เหมือนกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่กระดูกของเราเนี่ย ไม่มีวุ้นในข้อเข่าตรงนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราคิดภาพตามผมนะครับก็คือวุ้นตรงข้อเข่าหายไป เวลาที่มันเกิดการเสียดเนี่ยมันจะเกิดอาการเจ็บครับ หรือว่าเกิดอาการฝืดนะครับหรือบางครั้งมีอาการกระดูกกระทบกันเพราะว่าน้ำตรงนี้มันหายไปนะครับ เสียงก็เลยดังกรอบแกรบกรอบแกรบนะฮะทีนี้เนี่ยวิธีการแก้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่บางคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วเราจะทานอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยเราจะต้องเลือกทานยังไง แล้วอาหารแต่ละวันที่เราได้รับมันเพียงพอต่อร่างกายของเราหรือเปล่า ผมให้คุณลองไปดูครับ มื้ออาหารที่คุณเพิ่งกินไปเมื่อกลางวัน มื้ออาหารที่คุณเพิ่งกินไปเมื่อตอนเย็นนะครับ วันนี้เราเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทุกคนเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยคือโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่ร่างกายเราทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่นะครับ เนื้อหมูร่างกายจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถดูดซึมได้ทั้งหมด หรือแม้กระทั่งอาหารหลักของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ เราจึงต้องทานอาหารเสริมนะครับ เพื่อคอยดูแลสภาพร่างกายของเรานะครับ ซึ่งตัวอาหารเสริมที่ผมแนะนำนะครับคอลลาเจนเลยครับสำหรับบำรุงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคอลลาเจนมีหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น type หนึ่ง type สอง type สาม มีหลายชนิดเลยนะฮะบางคอลลาเจนก็คือจะดูแลเส้นผมผิว หรือบางอันก็จะดูแลเล็บด้วยนะครับคอลลาเจนที่ดูแลข้อเข่าโดยตรงเนี่ยก็คือจะเป็นคอลลาเจน type สอง ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นนะฮะกระตุ้นสร้างในส่วนของกระดูกอ่อนนะครับแล้วก็น้ำหล่อเลี้ยงหรือวุ้นในข้อเข่าทำให้ร่างกายกลับมาข้อเข่าเนี่ยกลับมา smooth แล้วก็ใช้การได้อย่างดีนะครับซึ่งตัวนี้ในตัวเบต้าแคลเนี่ยผมจะแนะนำสินค้าตัวนี้เพราะว่าใส่คอลลาเจน type สอง โดยตรงนะครับถ้าคุณจะกินเพื่อเอ่อผิวพรรณหรือว่าเพื่อดูแลส่วนอื่นเนี่ยผมจะแนะนำคอลลาเจนยี่ห้ออื่นเป็นแบบชงไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัวคอลลาเจนสำหรับดูแลข้อเข่าเบต้าแคลเนี่ยใส่ดูแลข้อเข่าได้โดยตรงนะครับซึ่งตัวคอลลาเจน type สอง เนี่ย ทำมาจากสารสกัดนะฮะจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับซึ่งสามารถดูแลในส่วนของสุขภาพคุณได้เป็นอย่างดี อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือแคลเซียมนะครับซึ่งจะเป็นตัวที่เสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงนะครับเวลาที่เราใช้ร่างกายมานานๆเนี่ยเวลาที่แคลเซียมเราหายไปเนี่ยมันเกิดอาการที่บางครั้งเนี่ยเเราไปล้มครั้งหนึ่งมันก็กระดูกหักแล้ว แล้วกว่าจะฟื้นฟูใช่ไหมครับบางคนอายุเยอะแล้วด้วย ซึ่งแคลเซียมที่ผมแนะนำจะแนะนำเป็นแคลเซียม L-threonate หลายๆคนคงเคยเรียนหนังสือเมื่อตอนเด็กๆนะครับเราจะรู้ว่าเอ้ยเราเคยได้ยินคำว่าแคลเซียมคาร์บอเนตเราไม่เคยได้ยินคำว่าแคลเซียม L-threonate แคลเซียม L-threonate คืออะไร มันคือแคลเซียมที่ทำจากข้าวโพดนะครับ เป็นแคลเซียมชนิดใหม่ที่มาจากประเทศอเมริกานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแคลเซียมตัวคาร์บอเนตเนี่ย มันจะดูดซึมได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกครึ่งหนึ่งไปไหน ก็มีโอกาสเกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดี เกิดอาการเอ่อเกิดที่ร่างกายดูดซึมออกไปนะครับ แต่ว่าแคลเซียม L-threonate เนี่ย มันดูดซึมได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ไม่เหลือสารตกค้าง และเป็นแคลเซียมที่สามารถนำไปใช้ได้ไม่เกิดผลเสียในระยะยาวแน่นอน ซึ่งตัวนี้ครับไอตัวเบต้าแคลเนี่ยใส่ทั้งส่วนผสมที่ดีทุกอย่างเอาไว้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณลองทานดูนะครับ ลูกค้าหลายๆคนหรือว่าดาราหลายๆท่านที่ทดลองทานเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกดีนะฮะ มีดาราที่ลองทานมากมายเลยนะฮะ คุณสามารถดูคลิปได้ไป search ข้อมูลต่างๆได้ มีผลงานวิจัยรองรับต่างๆนะครับ มีผู้ใช้มากกว่าหลายแสนรายนะครับ ซึ่งเป็นผู้ใช้ที่ใช้จริงนะครับ แล้วคุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองตั้งแต่วันนี้นะครับ ผมจะแนะนำตัวเบต้าแคลนะครับ ราคาไม่แพงด้วย สามารถสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ เพราะต้นทุนของการป้องกันนะครับ นั้นดีกว่าการรักษาเสมอ ยังไงดูแลสุขภาพของคุณเองตั้งแต่วันนี้ครับ ก่อนที่คุณจะเป็นอะไรไปครับ
พอทานเข้าไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าที่ปวดที่ตึงอ่ะโอ้มันหายไปหมดเลยครับอืมตอนนี้ไม่กลัวแล้วครับ และที่สำคัญเบต้าแคลตัวนี้ทานแค่วันละเม็ดเองครับ
พอดีว่ามาเห็นโฆษณาเบต้าแคลเลยค่ะ ก็เลยลองสั่งมาดู และลองกินดู เออดีขึ้นจริงๆเลยค่ะ ก็ทุกวันนี้สบายใจมากเลยนะคะ ที่ได้เบต้าแคลมาเลยค่ะ
โชคดีที่มาเจอเบต้าแคลทานไปสามวัน ดีขึ้นเลย
ลูกก็เลยไปซื้อผลิตภัณฑ์เบต้าแคลมาให้ลองกิน กินได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ รู้สึกไอ้หัวเข่าเราอะที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันหายไป อาการปวดหลังปวดหัวเข่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอืมขอบคุณผลิตภัณฑ์เบต้าแคลมากๆเลยค่ะ อยากแนะนำนะคะ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ลองสั่งซื้อมากินดูนะคะ ดีมากๆเลยค่ะ
แต่โชคดีครับ โชคดีที่เพื่อนผมเนี่ยแนะนำเบต้าแคลนะครับ ทำให้ผมไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดอีกเลยครับ
ผมเป็นคนทำงานมาตลอดชีวิต ชอบการทำงานครับ เพราะว่าการทำงานนั้นทำให้รู้สึกว่าชีวิตนั้นมีคุณค่า และถ้าหากว่าช่วงไหนผมมีเวลาว่าง ผมก็จะหากิจกรรมอะไรต่างๆทำซึ่งมีหลายรูปแบบด้วยกัน กิจกรรมที่ผมทำก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปตามอายุขัยนั่นแหละครับ มีหลายคนถามผมเยอะว่าทำงานหนักขนาดนี้กิจกรรมยามว่างก็มีให้ทำตลอด แต่ทำไมผมยังดูร่างกายแข็งแรง เดินเหินได้คล่องแคล่ว ยังนั่งยืนได้ดูแล้ว เหมือนว่าผมไม่ได้เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ตามวัยที่ผมควรจะเป็นเลย จริงๆแล้ว อายุที่มากขึ้นร่างกายก็ย่อมเสื่อมสภาพไปตามอายุขัย ผมก็เป็นเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละครับ ซึ่งอาการที่ผมเป็นอยู่บ่อยๆก็คือ อาการปวดหัวเข่าแล้วก็ปวดหลัง อาการที่หัวเข่าเนี่ยจะรู้สึกขัดๆเจ็บแป๊บๆที่หัวเข่า เวลาที่เดินเยอะๆ หรือตอนที่ขยับขาหรือนั่งนานๆ หัวเข่าก็จะติด ขยับยากจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ส่วนอาการที่หลังก็จะปวดบริเวณส่วนล่าง บางทีก็ปวดลามไปจนถึงสะโพกเนี่ย และเวลาที่ผมนั่งนานๆ หรือเวลาที่ก้ม แล้วก็เอี้ยวตัวไปหยิบของมันมักจะมีผลกับการทำงานของผมอย่างมาก จริงๆแล้วผมว่า ไม่มีใครอยากผ่าตัดเหมือนผมนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากให้อาการนั้นมันทรุดหนักไปมากกว่านี้ ผมก็เลยไปปรึกษากับคุณหมอบ้าง ไปถามคนที่เขาเคยเป็นบ้าง ผมก็เลยศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกมากมายเยอะแยะไปหมด จน ผมได้มาพบกับ เบต้าแคล อาการต่างๆที่ผมเคยเป็น ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยครับ เคลื่อนไหวได้สะดวกมากขึ้น ทั้งเดินลุกหรือนั่งขัดสมาธินานๆ เอี้ยวตัวนี่สบายมาก ไม่รู้สึกปวดเจ็บเหมือนแต่ก่อนเนี่ยการปวดเข่าปวดหลัง ปวดคอ ปวดตามข้อต่างๆในร่างกาย มันรักษาได้นะครับ แต่ข้อสำคัญคือป้องกันได้ด้วยครับ และถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากผ่าตัดเหมือนผม และก็ไม่อยากนอนติดเตียง เดินไม่ได้ รีบรักษาและหาวิธีป้องกันกันเถอะครับ เพราะผมเชื่อว่าต้นทุนในการป้องกันย่อมดีกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษา